ต้องใส่เสื้อบริจาคครับ เพราะมันอีสานมันมีแต่พวกจนๆ ไง คนอีสานออกไลฟ์ได้ไหมคะ กลิ่นสาบแรงมาก จริงค่ะ บริจาคเยอะหน่อย มึงส่งค่าส่ง มึงอะไรวะ โอนค่าส่งมาดิ เดี๋ยวกูบริจาคให้ ไม่เหมือนอีสานหรอกครับ ทำงานเป็นลูกจ้างเขาไปวันๆ อีกูไม่อยากจะพูด เดี๋ยวพากูออกโหนกระแสอีก มาดูคนป่วย มึงก็ไปดูพ่อมึงละกัน เหี้ยที่มึงพ่อมึงอะโดนคนอีสานรุมกระทืบอะ อีป่วยจิตอี
อีสานแม่งก็กินหมดแหละ กินหมา
มึงรับไม่ได้ก็ไปตายค่ะอีโง่ กูบอกแล้วว่ารับไม่ได้ กูเห็นมีแต่พวกอีสานที่มันดิ้นๆ ครับอีโง่ รับไม่ได้ครับอีควาย คนอีสานมีเตียงนอนใหญ่ๆ แบบนี้เปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องพูด นี่ก็ผ้าห่มกู ไอ้ผ้าห่มกูเนาะ อันนั้นน้องกูนอนอยู่ อันนั้นตุ๊กตาหมี มึงมีเปล่า บ้านมึงมีไหม ถ้าบ้านมึงยังนอนพื้นอยู่ก็ไม่ต้องพูดกับกูไอ้
อีสานแม่งนอนพื้นเว้ย แล้วก็เอามุ้งมากาง แล้วก็เก็บ แล้วมันก็บ้านก็ดูแบบโล่งๆ เพราะว่าไม่มีเตียง
นี่ไง เพราะอีสานมัน
ทำซามแบบเนี้ย
เพราะอีสานมันชัด
เอาอะไร
ไอ้พวกที่เข้าเวียมาตามกระแส ถ้ามึงรับความจริงไม่ได้มึงก็ไปตาย
เป็นหยัง กูจะใส่เสื้อหยังมันก็เรื่องของกูตั๊ว ความพอใจของกูแหม เสื้อตัวละ 199 มันสิเป็นหยัง บ่ บ้านกูบ่มีเตียงนอน กูนอนไสก็ได้ กูเป็นคนง่ายๆ กูถามแหน่ เอามาหยังตุ๊กตาหมี ใหญ่พอแฮงแล้ว ใหญ่ความสิตายแล้ว สมองมึงเนาะ ปัญญาอ่อนอีหลี เอาเงินไปซื้อแนวอื่นก่อนบ่ ดีกว่าอย่าไปซื้อตุ๊กตาหมี อีปวง แล้วถามว่า บ้านกูน่ะมีหลังใหญ่ๆ บ่ บ้านกูว่าหลังใหญ่ แต่หลายหลังมึงเอามานับแข่งกูบ่ แล้วอีกอย่าง มึงน่ะมีที่นาบ่ เอามานับแข่งกับกูบ่ งัวควายมื้อนี้ข้าวอยู่ในเล้ามึงมีบ่ เอามานับแข่งกับพวกกูดู ตลก คนสิมีเขาบ่เหยียดคนดอก จำไว้เด้อ มีบ้านหลังเดียวเว้าเหยียดคนน่ะ มันตลกมาก คนมีจริงๆ เขาบ่เหยียดคนอื่นดอก เขาให้เกียรติคนอื่นเสมอ เพราะว่าคนมันมีคุณค่าเท่ากันเบิด